วิชาทัศนศิลป์เรื่อง ลักษณะของสิ่งต่างๆ รอบตัว ลักษณะทั่วไปของสิ่งต่างๆ สิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรา โดยทั่วไปจะมีลักษณะแตกต่างกัน ตามประเภทและชนิดของสิ่งนั้นๆ ซึ่งทำให้เกิดความงดงามที่แตกต่างกัน นักเรียนจึงควรฝึกสังเกตสิ่งเหล่านั้น ซึ่งการสังเกตเป็นการใช้ประสาทสัมผัสได้แก่ ตา หู จมูก ปาก ลิ้น ผิวหนัง อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือหลายอย่าง เพื่อหารายละเอียดเกี่ยวกับสิ่งนั้นๆ ซึ่งเป็นทักษะอย่างหนึ่งที่นักเรียนต้องฝึกฝน เพราะนอกจากใช้เรียนแล้ว ยังสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ สิ่งต่างๆรอบตัวเรา ทั้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ต่างก็มีรูปร่าง ลักษณะ และขนาดที่แตกต่างกัน ดังตัวอย่าง ลักษณะของสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้น เช่น ส้ม ไข่ไก่ ใบไม้ ก้อนหิน สัตว์ เป็นต้น ลักษณะของสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น ธนบัตร นาฬิกา กระปุกออมสิน ลูกฟุตบอล แก้วน้ำ เป็นต้น หลังจากที่เด็กๆศึกษาเนื้อหาเรื่องลักษณะของสิ่งต่างๆรอบตัวแล้ว เดี๋ยวครูจ๋าจะมายกตัวอย่าง อธิบายลักษณะของสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้น เช่น ลักษณะของมังคุด มังคุดจะมีก้านสั้นๆสีเขียว มีกลีบเลี้ยงติดระหว่างก้านและผล มีเปลือกสีม่วงเข้มผิวเรียบ มีรูปทรงกลม เป็นต้น มาถึงกิจกรรมท้ายชั่วโมง ช่วงเกมใบ้ทายคำ ครูจ๋ามีเกมใบ้ทายคำมาให้นักเรียนทั้งหมด สิบ ข้อ ซึ่งกติกามีอยู่ว่าให้นักเรียนดูและฟังคำใบ้จากครูจ๋าให้ครบทั้งหมด สิบ ข้อ หลังจากที่ฟังคำใบ้ครบ สิบ ข้อแล้ว ให้นักเรียนปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอตอบคำใบ้ของครูจ๋ามาให้ครบทั้งหมด สิบ ข้อ สอง หลังจากนั้นส่งคลิปวิดีโอผ่านกลุ่มไลน์ของแต่ละห้องของตนเองมาให้ครูจ๋าเพื่อตรวจและเช็คเวลาเรียน เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ เรามาฟังคำใบ้กันเลยค่ะ คำใบ้ที่หนึ่ง อะไรเอ่ย มีรูปทรงกลม มีเปลือกสีส้ม มีพื้นผิวเรียบ คำใบ้ที่สอง อะไรเอ่ย มีรูปทรงรี มีเปลือกสีเนื้อนวลหรือสีครีม มีพื้นผิวเรียบ ผิวเปลือกบอบบาง คำใบ้ที่สาม อะไรเอ่ย มีรูปทรงรี มีเปลือกสีเขียวอ่อนสลับสีเขียวเข้ม มีก้านขั้วผลสีเขียว มีพื้นผิวเรียบ มีเนื้อด้านในสีแดง คำใบ้ที่สี่ อะไรเอ่ย มีรูปทรงรี มีเปลือกสีเขียว มีก้านขั้วผลสีน้ำตาล มีเนื้อด้านในสีเหลือง มีพื้นผิวหยาบ คำใบ้ที่ห้า อะไรเอ่ย มีรูปทรงรี มีทั้งสีเขียวและสีแดง มีพื้นผิวเรียบ มีก้านขั้วผลสีเขียวอ่อน มีรสชาติเผ็ด คำใบ้ที่หก อะไรเอ่ย มีรูปทรงกระบอก มีสีใส วัสดุทำมาจากพลาสติก มีพื้นผิวเรียบ คำใบ้ที่เจ็ด อะไรเอ่ย มีรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีสีขาว มีพื้นผิวเรียบ เป็นอุปกรณ์การเรียนขนาดเล็ก คำใบ้ที่แปด อะไรเอ่ย มีรูปทรงกรวย สีส้ม แถบขาว มีพื้นผิวเรียบ วัสดุทำมาจากพลาสติก มีไว้ใช้เพื่องานจราจร คำใบ้ที่เก้า อะไรเอ่ย มีรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า บ้างก็มีสีแดง บ้างก็มีสีเขียว บ้างก็มีสีม่วง หรือสีเทา มีพื้นผิวเรียบ วัสดุคล้ายกระดาษ มีไว้ใช้ในการจับจ่ายดำรงชีวิต มาถึงคำใบ้สุดท้าย คำใบ้ที่สิบ อะไรเอ่ย มีรูปทรงกลม มีพื้นผิวเรียบ มีสีส้ม ตัววัสดุทำมาจากพลาสติก เป็นอุปกรณ์กีฬาชนิดหนึ่ง ขนาดเล็ก